โอเคกราบสวัสดีฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel How to Spoil Channel ที่พูดมากกว่า Spoil นะครับผมอ่ายินดีต้อนรับทุกคนเลย วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าเรื่องน่ารำคาญของรุ่นพี่ตอนที่เท่าไหร่นะ ตอนที่เก้าอ่ะประมาณตอนที่เก้าเนี่ยมั้งอ่ะ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย ช่วยนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมอ่าจะพูดเร็วไปนิดนึงไหมเพราะว่า ก็รีบๆอยู่ด้วยนั่นแหละเออก็อาจจะแบบสปอยแบบรัวๆเลยก็ไม่ได้อยากจะพูดมากหรอก <laughs> อ่าโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยไปเราไปทะเลกันเลย let's go เปิดเรื่องมานะที่ทะเลนะก็แบบเดอะแก๊งเนี่ยก็พากันมาที่ทะเลก็แบบมาพักผ่อนไงตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะมากันแค่น้อง อ่าซากุระอิกับน้องชายแล้วก็น้องฟุตบะนะแต่ว่าน้องซากุระอิเนี่ยก็ชวนมาหมดเลยก็แบบน้องฟุตบะเนี่ยไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย <laughs> จากนั้นเนี่ยสาวๆเนี่ยก็ขอตัวไปเปลี่ยนชุดนะก็แบบไปแบบ service นิดหน่อยเออก็แบบแต่ละคนเนี่ยก็แบบจัดว่าเด็ดเลยนะก็แบบบึ้มๆเลย <laughs> คือแบบโอ้ตุ่มๆเลยอ่ามีแค่น้องฟุตบะแหละที่น่ารักเนาะ ไอ้เจ้าคาซามะเนี่ยก็แบบมันก็จ้องใหญ่เลยนะก็แบบ โอ้ยเห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตายนี่ <laughs> คือแบบมันก็จ้องแบบจ้องแบบไม่สนใจน้องอ่าซากุรินะน้องซากุริก็ก็เลยแบบหักคอมานี่เลยนี่ดูนี่สิฉันก็มีเหมือนกันนะก็แบบไม่แพ้กันหรอกเออก็ใหญ่เหมือนกันนะ ไอ้เจ้าคาซามะเนี่ยก็แบบอ๋อครับครับครับผมครับ <laughs> เสียงกูดูเหมือนคนโรคจิตเลยเหี้ยเออ อ่าทางฝั่งของแบบรุ่นพี่กับน้องเอ่อรุ่นน้องเนี่ยก็แบบจะไป เล่นน้ำกันในหน่อยๆละกันนะก็แบบก็แบบ เอ้ยเล่นได้ก็ได้ก็ประมาณนี้นะส่วนทางฝั่งแบบอ่าเจ้าสี่หน่อที่เหลือนะก็แบบเล่นวอลเลย์บอลกันในเจ้าคาซามะเนี่ยมันไม่ไม่ไม่มีสมาธิเลยนะก็แบบ จ้องแต่นมอ่ะ <laughs> คือแบบมันจ้องแต่หุ่นของน้องอ่ะนัตสึมิก็เลยโดนวอลเลย์บอลเนี่ยตบอัดหน้าเลย <laughs> น้องซากุริก็แบบสายตาแบบสมน้ำหน้ามึงเหี้ยมึงมองนม กู <laughs> ก็มีแต่ไม่มองของกูไว้เหี้ย <laughs> หรือว่ามึงชอบผิวสีแทนเหรอ <laughs> ใช่ผมก็ชอบผมก็ชอบไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าตัดภาพไปทางฝั่งแบบน้องๆน้องอ่าพุทธบาทกับรุ่นพี่นะที่แบบเล่นน้ำกันสนุกเลยแล้วจู่ๆเนี่ยก็แบบ ก็มีเงาปริศนา เวียดว่ายเข้ามาหาทั้งสองคนนะก็แบบ อ่าจ้าเอ๋นี่ฉันเองนัตสึมิจังไง <laughs> เนี่ยเขาก็เล่นน้ำกันเนี่ยนิดหน่อยแบบ กูจะสปอยหรือกูจะดูอะไรดีวะ <laughs> คือแบบ มันก็แบบมันก็แบบแค่ service มันไม่แบบไม่ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูอะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวขึ้นรูปนมให้ดูแล้วกัน <laughs> เอาไหมดูรูปนมไหมมึงดูรูปนมไหม <laughs> อ่า เล่นเสร็จแล้วกัน กูแบบกูไม่อยากดูแล้วไอ้เหี้ยคือแบบ ไม่รู้กูจะ spoil ตรงไหนคือแบบเนื้อหามันก็ไม่ได้ดีเวอร์แบบดีเลิศเลออะไรขนาดนั้นก็แบบมีแค่ service นะมีนมมีอะไรบ้างแค่เนี้ย <laughs> อ่ะ เพราะนั้น กูก็เลยจะตัดไปเลยให้พวกมึงแบบช้ำใจเล่นๆ <laughs> จะดู service นมอะไรขนาดนั้นก็แบบไปเลยไปหลังจากเล่นเสร็จเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ออกเดินทางกันนะไปแบบไปหาที่พักกันเออไปที่พักแบบพักผ่อนชิวๆกันหน่อยพวกเขาเนี่ยก็ไปเลยรุ่นพี่เนี่ยก็บอกว่าหิวข้าวแล้วเอออ่า คุณผู้ดูแลเนี่ยก็เลยแบบ อ่างั้นเรียนเชิญทั้งหมดเนี่ยไปกินข้าวกันรุ่นก่อนเลยนะครับ เอ้ยนะคะ <laughs> นะครับพ่อมึงสิสัตว์ <laughs> กูด่าตัวเองนะกูด่าตัวเอง <laughs> อ่าพอเขาเนี่ยก็ไปกินกันก็แบบ ก็แบบอาหารก็แบบไอ้เหี้ยกูอยากกินหน่อยไอ้เหี้ย <laughs> กูเห็นแล้วกูหิวเลยอ่ะคือแบบทางน้องซากุริเนี่ยก็เอากุ้งให้น้องชายนะน้องนัตสึมิเดะเนี่ยก็ยอมไม่ได้ก็เอาให้เหมือนกันเออ <laughs> แล้วน้องเนี่ยก็แบบขอบคุณนะครับน้องนัตสึมิเนี่ยหน้าแดงเลยมีอะไรหรือเปล่า <laughs> มันมีอะไรในกอไผ่งั้นเหรอ <laughs> คือแบบหน้าแดงเออน้องกินจิ้มจิ้มแก้มน้องหน่อยน้องน่ารักน้องน่ารัก เออกินเด็กอายุยืน <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะก็พี่เป็นนักกีฬานะก็เครื่องฟิตอยู่นะ <laughs> เครื่องฟิตอยู่นะก็แบบน่าจะดูดีอยู่เออ <laughs> จากนั้นเนี่ย ก็ตัดภาพไปตอนกินเสร็จเลยแล้วกันเอาไหมตัดเลยไหม พวกมึงให้กูตัดมันมันจะมีอะไรอ่ะมันมันไม่มีอะไรให้ถูกตอนเนี้ยเอาจริงๆนะมันมีแค่แบบ service นมอะไรแค่เนี้ยเออแค่นี้จริงๆอ่ะ <laughs> คือแบบแม่งไม่ไม่ต้องดูอะไรหรอกเออก็แบบดูนมไปเดี๋ยวขึ้นรูปนมให้ อ่ะดูนมพวกมึงดูนมดูตรงนี้อ่ะไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ต้องไปไหนติดอยู่ในนมมาติดอยู่แค่นี้ <laughs> คือแบบพวกมึงมันทาสนมไงกูรู้อยู่แล้วเหมือนไอ้เจ้าคาสมะแหละ <laughs> มองแค่นมไอ้เหี้ยเออ จากนั้นเนี่ยก็ตัดภาพไปตอนกินเสร็จเลยแล้วกัน <laughs> กูจะตัดอย่างนี้แหละกูแบบตัดชุยๆพวกมึงอย่าแบบอย่าด่ากูนะ <laughs> อ่าก็แบบตัดตัดภาพไปตอนกินเสร็จนะแล้วไงต่อวะ กูลืมเนื้อละไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปหาดูเนื้อก่อนว่ามันแบบ มันอ่าเป็นยังไงตอนไหนตรงไหนกูลืมแล้ว <laughs> อ่าโอเคจำได้แล้วนะ <laughs> กูไม่ใช่จำได้ดิกูไปดูมันแล้วนะ <laughs> คือแบบอ่าพวกน้องๆเนี่ยก็พากันไปแบบเล่นดอกไม้ไฟนะก็แบบเอาแบบสนุกเลยคือแบบ อะไรดีล่ะคือแบบดอกไม้ไฟมันก็สวยล่ะก็แบบอยู่กับเพื่อนๆด้วยอยู่กับเดอะแก๊งด้วยอย่างเงี้ยเออมันก็แบบมันก็สุดไงพวกมึงเข้าใจใช่ไหมพวกมึงเคยไปเข้าค่ายใช่ไหม <laughs> เอ้ยไม่ใช่เข้าค่ายพวกมึงไปแบบไปเอ่อกางเต็นท์ไหมพวกมึงไปแบบไปเข้าแคมป์อะไรอย่างเงี้ยพวกมึงเคยไหมกูไม่เคย <laughs> กูพูดเฉยๆ ปกติกูนอนอยู่บ้านนี่กูไม่ไปไหนหรอก <laughs> แต่แบบคือมันสนุกนะก็ อ่าก็พอเข้าใจความรู้สึกอยู่แหละมันก็มีประสบการณ์แบบนี้นิดหน่อยเออก็มีนิดหน่อยแค่นิดหน่อยเท่านั้นแหละ <laughs> อ่า พวกเขาเนี่ยก็เล่นกันสนุกเลยรุ่นพี่เนี่ยก็แบบพกมาเยอะแยะเลยนะทางไอ้เจ้าอ่า อ่าน้องชายของน้องซากุริเนี่ยที่กูจำชื่อไม่ได้แล้วตอนนี้แม่งช่างแม่งเลย <laughs> เรียกว่าน้องหัวเหลืองเออเรียกน้องไอ้เจ้าหัวเหลือง หรือเรียกน้องหัวเหลืองดีวะเออเรียกน้องหัวเหลืองแล้วกันไอ้เจ้าน้องหัวเหลืองเนี่ยก็แบบทำหน้ากุ้มใจนะน้องนัตสึมิที่แบบที่ชอบกินเด็กอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ก็เข้าไปดูหน่อยเป็นไงเออนี่เป็นอะไรหรอทำไมทำหน้าซึมๆแบบนั้นขาดจิ้มเหรอ <laughs> โทษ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 ไม่ได้ตั้งใจจะพูดหยาบคายนะ ไม่ได้หยาบอ่ะเออมันก็ไม่ได้หยาบขนาดนั้นว่าเออก็ให้กำลังใจตัวเอง <laughs> ก็เข้าไปถามนะว่าเป็นอะไรหรออ่ะ หนูน้อยแน่ก็ปรึกษาไปนะว่าแบบที่โรงเรียนนะครับคือว่าผมอ่ะมีเพื่อนอ่าผู้หญิงคนหนึ่งนะที่แบบสนิทกันมากๆเลยแล้วก็ชอบอ่าอะไรเหมือนเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ชอบกันนะ <laughs> ผมชอบผู้ชายเฮ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> อ่าก็ไม่ได้ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันก็เลยแบบไปซื้อของไงแบบไปซื้อของอ่าเล่นด้วยกันตลอดเลยแบบ sex toy อะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่ดิ เออก็แบบไปซื้อของด้วยกันตลอดเลยอ่าก็แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งนะก็แบบไปเจอเพื่อนผู้ชายอ่า ไปเจอเพื่อนผู้ชายเนี่ยที่อยู่ในร้านเดียวกันนั่นแหละเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้อ่าพูดคุยกันเลยแบบเหมือนเขาจะเมินผมเลยอ่ะเขาไม่เขายิงใส่ผมอ่ะตีไหมครับให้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 คุณแม่ฟ้องเลยนะฟ้องคุณแม่ให้ไปตีเลยไหมครับ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดิอ่ะจากนั้นเนี่ยรุ่นพี่อ่าอ่าเจ้านัตสึมิเนี่ยนะก็บอกว่าอ๋อก็เรื่องธรรมดานะก็แบบเขาแบบอะไรอ่ะ <laughs> กูจะพูดยังไงต่อดีอ่ะกูพูดไม่ออก <laughs> หรือว่ากูจะแถไปเลยดีว่าอ่าอ่าน้องนัตสึมิเนี่ยก็บอกว่านะก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยถ้าคบกันแล้วสบายใจทั้งสองฝ่ายนั้นก็คบไปแต่คบแบบเพื่อนนะไม่ใช่แบบแฟนนะไอ้เหี้ย <laughs> ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องคบแบบแฟนพี่รออยู่ <laughs> พี่รอมึงโตอยู่พวกมึงเชื่อไหมถ้าเป็นเด็กแก๊งกูนะไอ้เหี้ยเด็กได้แต่แบบเนี้ยผู้หญิงอ่ะมันจะจอบมันจะแบบมันจะรอเลย <laughs> มันจะรอเลยแบบรอโตกันนะหนูมันอย่างเงี้ยเพื่อนผู้หญิงกูอ่ะเออแบบมันก็แบบ <laughs> ให้กูพูดยังไงดีวะมันกินเด็กหมดเลยอ่ะเหี้ย <laughs> จากนั้นเนี่ย ไอ้เจ้ารุ่นน้อยเนี่ยมันก็ไอ้เจ้าน้องชายเนี่ยมันก็แบบอาการดีขึ้นนะก็แบบเออดีใจจังเลยครับจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เล่นเสร็จนะแล้วก็เดินกลับไปเออตอนเดินกลับเนี่ยพวกเขาก็พูดคุยกันแบบโอ้มืดจังเลยนะน่ากลัวจังเลยแบบมันจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่านะพิสูจน์ความกล้าอย่างเลยเป็นไง <laughs> คุณพี่นะก็บอกว่าไม่ต้องกลัวฉันมีไฟฉาย <laughs> ก็ไม่ได้พูดหรอกนะกูพูดเองเออกูแถสดกูจำเนื้อไม่ได้แล้วกูขอโทษกูผิดไปแล้วอ่ะทางน้องฟุตบาทเนี่ยก็แบบกลัวมากเลยนะก็แบบน้องเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วเออ ไอ้เจ้าน้องชายของอ่าน้องสุกุรีเนี่ยเจ้าหัวเหลืองเนี่ยมันก็แบบอยากกินไม้น้องก็กลัว <laughs> เจ็บกิ่งไม้น้องก็กลัวแล้วก็แบบน้องก็แบบไปอ่าไปแบบ มีจักรจั่นร้องอ่ะมีตัวจักรจั่นร้องก็แบบน้องก็ตกใจอ๋อจุกจักรจั่นหรอกเหรอน้องก็หยิบขึ้นมานะแล้วก็ อ่าหันมาทางนี้ยื่นให้เจ้าคาสมะดูเป็นลมเลยสัตว์ <laughs> แม่งกลัวแบบไม่ร้องสักแอะเลยเหี้ยภาระชิบหายเลยมึงอะ <laughs> ทำไมพวกเขาเนี่ยกลับไปแบบ ถึงบ้านได้ถึงห้องพักได้แล้วนะมันมันเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ถึงที่พักได้แล้วเออก็แบบ เข้านอนกันเลยเออก็แบบเล่นกันนิดหน่อยแล้วก็เข้านอนนะ อ่าตอนก่อนจะนอนเนี่ยไอ้เจ้าคาซามะเนี่ยมันก็แบบ มันก็กลุ้มใจอะนอนไม่หลับนิดหน่อยแหละแต่ทำสาวๆเนี่ยก็แบบอ่าพูดคุยกันเลยนี่เอาพุทธบาจางนั่นหรอรุ่นพี่จะใครด่านะชอบเขาหรอสนิทกันจังเลยนะแบบไปด้วยกันตลอดเลยจินหามหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องไม่ได้พูดอย่างนั้นนะก็แบบน้องพุทธบาก็แบบเฉยๆนะก็ธรรมดาเนี่ยก็แบบ น้องสุกุริเนี่ยก็แบบมาเสริมนะก็แบบโอ้ทั้งสองคนนั้นน่าสนิทกันมากเลยล่ะเออก็แบบไปไหนก็ไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันตลอดเลยคือแบบกินข้าวกินด้วยกันสองคนเนี่ยติดกันแล้วอะ <laughs> คือแบบ มึงแบบมึงไม่มีใครมาพากพวกมึงได้ละไอ้จริงๆแล้วคือแบบมึงได้กันแน่นอนเลยคือแบบแต่ว่าทำไมรุ่นพี่มันแบบ ยังไงวะทำไมรุ่นพี่มันไม่แบบลุกหนักๆหน่อยวะกูไม่เข้าใจเลยถ้าเป็นกูนะไอ้เหี้ยถ้าเป็นกูนะกูแบบ พุ่งเหลาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่าหยอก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 อ่าจากนั้นเนี่ยน้องพุทธบาทเนี่ยก็ไม่สนใจแล้วหลับแม่งเลยดีกว่าอ่าแล้วก็ถึงคราวน้องซากุริกันบ้างนะคือแบบน้องซาซึมิเนี่ยก็ถามนะแล้วเอ่ออะไรล่ะแล้วคุณซากุริล่ะคะก็แบบยังไงล่ะคุณกาซามะนะเออน้องซากุริเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะแต่กูจะพูดให้แล้วมึงกับน้องมันล่ะ <laughs> คือแล้วแน่เขินได้กันเลยหลับไปซะไอ้สัตว์นะแล้วนี่ก็ตัดภาพไปทางฝั่งไอ้เจ้าคาสมานะที่แม่งนอนไม่หลับเลย <laughs> คือแบบฝั่งหนึ่งก็รุ่นพี่นอนกลนไอ้สัตว์อีกฝั่งก็น้องชายนอนละเมอแม่งเอ้ยกูจะนอนยังไงเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยคือแบบ ขอบตาดำเลยเหี้ย <laughs> จากนั้นเนี่ยก็ตัดภาพไปอ่า ทางฝั่งรุ่นพี่นะทางฝั่งรุ่นพี่ทุยทางฝั่งรุ่นพี่เนี่ยก็ตื่นมาแล้วก็แบบแปรงฟันนะแล้วก็มีน้องซากุรินะที่เดินมาด้วยเดินมาแบบมาล้างหน้าเนี่ยแหละเออมาล้างหน้าแล้วก็พูดคุยกันนะน้องซากุริเนี่ยก็เล่าไปนะว่าแบบเฮ้ยคุณ อ่าอะไรนะ คุณกาซามะเนี่ยแบบเท่มากเลยล่ะค่ะเขาปกป้องฉันจากแบบตัวผู้แบบไอ้หนุ่มเจริญพันธุ์ด้วยเออดีใจจังเลยเออจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าคาซามะเนี่ยมันก็เดินมาได้ยินพอดีนะมันเดินมากับน้องซากุน้องฟุตบะเนี่ยแหละเออ ไอ้เจ้าคาซามะเนี่ยมันก็เขินเลยเออมันก็เขินแบบเขินแบบปิดหน้าเลยน่ารักดีไอ้เหี้ยนี่ก็น่ารักดี <laughs> เออแล้วก็ถึงคราวของน้องฟุตบะเขินบ้างนะรุ่นพี่เนี่ยก็แบบเออชมใหญ่เลยนะก็แบบใช่อยู่แล้วเซ่เพราะว่าน้องฟุตบะน่ะเป็นคนสำคัญของฉันยังไงล่ะเออน้องฟุตบะเนี่ยก็แบบเขินเหมือนกันนี่เหี้ย <laughs> เขินคู่เลยจากนั้นก็ตัดภาพไปตอนเที่ยวทะเลครั้งหนึ่ง <coughs> กูว่ากูน่าจะป่วยแล้วแหละ <laughs> กูว่ากูน่าจะอาการไม่ดีแล้วล่ะกูแบบปวดเจ็บคอแบบอะไรต่างๆนานาอีกกูว่าอีกไม่นานกูต้องป่วยไอ้สัตว์ <laughs> อ่าไม่สนใจละช่างแม่งเหอะเดี๋ยวกูจะทำแบบรัวๆเลยกูแบบกูจะไม่ยอมละ กูจะไม่ยอมให้พวกมึงรอนานเออกูจะทำยังไงกูก็จะทำนะ ก็ตัดภาพไปตอนแบบอ่าเที่ยวทะเลแล้วกันตอนแบบไปเล่นน้ำทะเลนะทางสี่หน่อเนี่ยก็แบบไปขี่เรือกล้วยนะขี่เรือกล้วยลำโตเลยก็แบบซิ่งบรุนบรุนแมว เสียงเรือกล้วยนะ <laughs> ไม่ใช่เสียงเรือกล้วยดิเสียงเสียงเจ็ตสกีนะ <laughs> กูแบบ กูนึกชื่อไม่ออกกูก็ต้องพูดเบาๆไว้ <laughs> อ่าจากนั้นเนี่ยอ่าก็ตัดภาพไม่ใช่ตัดภาพดิเหี้ยกูว่ากูเบลอแล้วตอนเนี้ยกูว่ากูเบลอแล้วกูจะตัดเอาใหม่ดิไหมวะไม่ไม่ไม่เอาอ่าจากนั้นเนี่ยก็ อ่าอะไรดีล่ะหันกล้องเออก็หันกล้องไปทางฝั่งไอ้เจ้าคาซามะกับน้องซากุรินะที่แบบเจ้าคาซามะเนี่ยมันก็ไม่ลงหรอกมันนอนได้พอคืนเนี่ยไม่ได้นอนเลยสัตว์คือแบบแม่งกลนทั้งคืนเลยอ่ะตบปากก็ยัดปาก <laughs> กูนึกนะคือจริงๆกูนึกนะ คือแบบถ้าน้อง อ่าฟุตบะกับรุ่นพี่เนี่ย มันได้กันขึ้นมานะอ่านี่นี่กูนี่กูนึกนะกูนึกแบบกูไม่ได้ตั้งใจทำร้ายความฝันพวกมึงนะ <laughs> คือแบบถ้าน้องกับรุ่นพี่เนี่ยได้กันนะ น้องสกุลละน้องฟุตบะกูเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปวะ กูนึกเงี้ยเออเอาพวกมึงเดาเดี๋ยวพวกมึงเดาแบบมันจะเป็นสภาพไงวะ หรือว่าน้องกูจะนอนไม่พอหรือเปล่าวะคือแบบแม่งกลนทั้งคืนเลยน่าจะแบบเดา <laughs> กูไม่พูดดีกว่าเหี้ย อ่าไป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 ต้องพูดน้องเลยแล้วอ่าน้องซากุริเนี่ยก็แบบ งั้นก็ถ้านอนไม่พอไม่ต้องลงเล่นน้ำก็ได้ก็ไปหาอะไรดื่มกันไหมเอออย่างนี้เนี่ยสองคนเนี่ยก็ไปหาอะไรดื่มกันนะข้างนอกเออก็แบบสวีทนั่นแหละพวกมึงพวกมึงไม่มีแฟนไงพวกมึงเลยอิจฉาไอ้เหี้ย กูก็ไม่มี <laughs> กูก็ไม่มีเหมือนกันเหมือนกับพวกมึงกันแหละยังไงเห็นไหมกูเลยอิจฉาได้กูก็เลยพากให้มันดูเหี้ยได้มึงเข้าใจใช่ไหม <laughs> ถ้ากูมีแฟนนะกูจะพากให้มันหวานเลยไอ้สัตว์เออหวานเหมือนน้ำตาลเลยให้พวกมึงอิจฉาเหมือนกันนะ แต่ <laughs> ตอนนี้กูไม่มีกูเลยต้องทำให้มันเหี้ยจากที่มันหวานให้มันเหี้ยมึงเข้าใจใช่ไหมเออ แล้วก็ตัดภาพไปเลยแล้วกันกูไม่อยากดูแล้วไอ้เหี้ยหวานเกิน <laughs> ก็ตัดภาพไปตอนที่เล่นเสร็จอะไรเสร็จนะทั้งสองรุ่นพี่แน่กับรุ่นน้องเนี่ยมันก็เหนื่อยมันก็นอนตรงนั้นแหละเออแล้วก็เดินทางกลับกัน แต่ขากลับเนี่ยแม่งจับคู่เลยไอ้เหี้ยกูรู้แล้วว่าใครจะได้กับใคร <laughs> กูว่าใช่แน่ๆเลยอีนาซึมิมันกินเด็ก <laughs> อีนี่มันกินเด็กอีนี่มันร้ายไอ้สัตว์เออ <laughs> คือแบบดูสายตามันก็รู้ว่ามันร้ายเออ <laughs> แล้วก็จบไปแล้วนะสำหรับเรื่องน่ารำคาญของรุ่นพี่ตอนที่เก้านะครับผมอ่าสำหรับใครที่อาจจะไม่ถูกใจวิธีการพูดของผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมอ่าเพราะว่ามันเป็น character เนาะผมต้องการจะสร้าง character ขึ้นมาให้เป็นตัวแบบ ตัวที่มันโดดเด่นหน่อยนั่นแหละเพราะว่าความจริงแล้วผมก็ไม่ใช่คนที่พูดเชี่ยอะไรได้ขนาดนั้น <laughs> อ่ะก็อาจจะพูดบ้างแบบเดินไปกับเพื่อนเนี่ยก็แบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรอาจจะพูดบ้างนะแต่กูไม่เซ็นเซอร์นะกูบอกเลยว่าคำพูดของกูไม่เซ็นเซอร์สักคำเลยกูขี้เกียจใส่ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะบินหรือเปล่า <laughs> เพราะบางทีกูก็นึกจะแปะนมกูก็แปะ กูจะไม่แปะกูก็ไม่แปะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กูขี้เกียจตัดด้วยแหละอ่ะแล้ววันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับเรื่องนี้ตอนนี้ก็อ่าอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันนะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ